ของแท้แท้วานะของแท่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 ละของแท่แต้วาเฮ้ยแกนี่นะของแท่แท้วาขว่ของจริงขู่ของแท้มึงต้องโดนสนตีนกูแน่ๆอคุณทีแท้กู่ทีแท้จะโดนตีนทีบหน้าเขาต่แท่อะของแท้มึงจะดูไวขูวของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเล่ามึงก็ดูตัวกูจะทีบหน้ามึงมึงอย่ามาลุ้คนกระโตกโดนกระแทกกูทีบหน้ามึงเดี๋ยวกูดึงมากระแทก แทกหนาแล้วกูถีบแล้วก็แทกฟันหน่ามึงก็โยกไปกระแทกฟันหน่ามึงก็ลุดไปกระแทกอ่ะกันเชาะแล้วก็เชาะแล้วก็แฉกกระโถกกระชากกระโถกกระแทกของแท้เทวานเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะแล้วของแท้เทวานะของแท้ของแท้แค่นี้นั่นนะและของแท้เทวานะของแท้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 และของแท้เทวาะเฮ้ยแค่นี้นะของ มาแล้ว <forcé> จ <Deus> ้ามาแล้วมาแล้วมาสายมาแล้วเห็นไมคะตัวขาวขาวตวบอยเคลือง เก่งมากเก่งมากมากับพี่น้องแหวได้ไงตัวลาแลเก้อนาอออุได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วไดปฝาแล้วจับทางมันหน่อยสิ nhìn đi, gì? Kiểu... Đứa tô bạc Đứa to mấy? Đứa to mấy?